วงจรสตาร์เดลต้าเป็นการสตาร์ทมอเตอร์แบบลดแรงดัน ซึ่งทำให้ไม่เกิดกระแสไฟฟ้ากระชาก ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟตก รวมถึงการสตาร์ทมอเตอร์แบบโดยตรง เมื่อสตาร์ทไว้นานๆ จะทำให้เกิดความร้อนที่ขดลวด ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพได้ ต่อมาจะมาพูดถึงอุปกรณ์ในการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบสตาร์เดลต้าตั้งเวลาหนึ่งทาง <laughs> อุปกรณ์ที่ 1 เบรกเกอร์ มีไว้เพื่อตัดไฟหากได้รับกระแสเกินในวงจร อุปกรณ์ที่ 2 Magnetic Contactor มีไว้เป็นหน้าสัมผัสช่วยให้กับวงจร ซึ่งเราจะใช้ทั้งหมด 3 ตัว มี KM KD KS อุปกรณ์ที่ 3 Timer จะมีหน้าที่ควบคุมเวลาตามที่เราต้องการ อุปกรณ์ที่ 4 Pilot Lamp เป็นไฟแสดงสถานะ Star และ Delta อุปกรณ์ที่ 5 Push Button เป็นปุ่มที่ใช้สั่ง Start และ Stop อุปกรณ์ที่ 6 Terminal 7 Wire Duct 8 ดินเลียว 9 ตู้ control 10 ไส้ไฟ
ไปจะเป็นการอธิบายการทำงานของวงจรนะคะ โดยวงจรของเราจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนกำลังและส่วนควบคุมค่ะ อันนี้คือวงจรค่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายการทำงานของวงจรควบคุม อันดับแรก เมื่อเรากดสวิตช์สตาร์ท ไฟจะสามารถไหลจากหน้าสัมผัสปกติปิดของ KD หน้าสัมผัสปิดของ Relay Timer ไปเลี้ยงคอย KS หลอดไฟและคอย KT ได้ และเมื่อไฟเลี้ยงคอย KS จะทำให้หน้าสัมผัสของ KS เปลี่ยนการทำงานจากปกติเปิดเป็นปกติปิด ซึ่งจะทำให้ไฟสามารถลงไปเลี้ยงคอย KM ได้ และเมื่อหน้าสัมผัสของ KS เปลี่ยนจากปกติปิดเป็นปกติเปิด จะทำให้ KS และ KD เป็น interlock กัน คือเมื่อ KS ทำงาน KD จะหยุดทำงาน ทำให้เมื่อคอย KS ทำงาน คอย KM ทำงาน วงจรมอเตอร์จะทำงานโดยวงจร star และหลอดไฟสีเขียวก็จะติด แต่เมื่อคอย KT นับเวลาถอยหลัง จนครบเวลาที่กำหนด หน้าสัมผัสปกติปิดของ KT จะเปลี่ยนสถานะการทำงานจากปกติปิดเป็นปกติเปิด ซึ่งทำให้คอย KS ถูกตัดการทำงาน หน้าสัมผัสของ KS จะเป็นกลับสู่สถานะปกติ ทำให้ไฟจะไหลไปเลี้ยง KD ได้ และทำให้มอเตอร์เปลี่ยนการทำงานจากวงจร star เป็นวงจรเดลต้าพร้อมกับไฟสีเขียวดับไฟสีแดงติด ส่วน KM จะทำงานโดยการติดค้างทำงานค้างในสถานะเดิมอยู่ตลอด แต่เมื่อเรากดสวิตช์ stop วงจรทั้งหมดจะถูกตัดการทำงาน
ต่อไปจะมาอธิบายหลักการทำงานของตู้ control นะคะ ที่นำไปควบคุมมอเตอร์3เฟสแบบ star delta นะคะ นี่ เมื่อกดปุ่มสีเขียวนะคะ มอเตอร์จะทำงานแบบ star นะคะ แล้วรีเลย์ timer จะทำการจับเวลา เมื่อถึงเวลาที่ตั้งเอาไว้ มอเตอร์จะทำงานแบบเดลต้าค่ะ และเมื่อกดปุ่มสีแดงนะคะ จะเป็นการหยุดการทำงานนะคะ นี่ค่ะ